สวัสดีค่ะ นี่คือสาวสวยสองท่านนะคะ ที่มาซื้อผักน้องนนท์ รวมเป็น 150 บาทค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ มาทำบุญให้ที่วัดหนองกุ้งนะคะ เราก็นำผักนะคะ ที่ นำผักศรัทธาลุงยี จะลุงเสาตัน ป่านางแม่สายนะคะ นำมาถวายที่พระธาตุโวงาม
ปาจุปนา ตุสัง นานาตุสัง สัพพัง สัพพะตุสัง ขมามิ ขมามิตาปัง เอวัง โหตุ สัมปติสา เมื่อถึงเป็นเดือน 11 สุทธิวุฒิ แรมมาว่าได้ 12 ค่ำ เพราะว่าแก่ไม่มีอย่างศรัทธาอุปาสกอุปาสิกา แห่งพัฒนาแก่จะสมการนามปัญญาดิจิวา ก็ลุงเสาตัน ภริยาจิวาแมวปานางอยู่เวียงแม่สาย แม่สายก็จินจักคงไฟหาลัยยังผักกาดยอดมาถาเป็นตาน แก่แก้วจะสามประการ แก่ผู้สามเณรในพระธาตุของเรา ขอเป็นพระอนุโมทนาบุญโต ลุงเสาตานแมวปานาง พร้อมกับโดยลูกเต้าทุกผู้ทุกคนทั้งหอทั้งเฮือน อะไรอยู่เล่าเศร้าลีอยู่ลีกินหวาน ดอกพลอยนำกลางทำหาน ไล่ป้นจากเสียง 30 ข้อไปนา 10 ข้อไปลำเพียที่ขอเชื่อว่าเจ้าปนกันนะ มันก็ขอพระเจ้านะเจ้าขอประกาศเรื่องแก่พยานนะเจ้าขอพระเจ้าขอพี่น้อง เขาไม่แต่เป็นว่าวิ่งพระเจ้าโผโมตา ขอน้ำตำไต ขอเจ็บ ขอไม้ ขอไข้ ขอหนาว ขอมาลัก มาเติม มาจุ่ม มาทำ มากิน กินเกี้ยว ความแพ้ ความสุขลี ก็จุวินัยกับเบโรซ้ำ ผ่าเพียงลงตอนน้ำมากินกวางดอกจากไฟโอปริสุทโธสายเลสมเกลือจงตั้งเตลีดีตัมปะทะปฏิวังกาโรกาปิสัสสะโต จุปัตตวันกันตรายาปิวินาสันตุจะเตจะสาจะสีตังลาสุติภะเกียงสุขังมังสริอายุจะวันโนจะปณิจะสัสสะปิติโยสัพพะโรโคสุมเต ภวตันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
วันนี้ก็อีกวันนะคะ ก็อยู่ที่หมู่บ้านห้วยทรายนะคะ ตั้งหลู ตั้งหลูอะ คุณพ่อก็พามานะคะ ขี่รถเมอแล ขี่สังแกเมอตวย ปีคนเล่าเอ้ย โอ้ย โอ้ย ทำบุญให้กับลูกค้านะคะ ที่มาซื้อผักของเรา วันนี้เราก็นำมาแจกให้กับชาวบ้านนะคะ